เออเนาะเราไม่เข้าใจพวกที่แบบ simp ตัวละครในเกมเหมือนกันเว้ย เออใช่เลยแบบเงินตั้งเยอะไม่เอาไปทำให้แบบชีวิตตัวเองดีขึ้นแต่เอามาให้แบบตัวการ์ตูนในเกมจอคอมพิวเตอร์ซื้อของอวย <laughs> โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากตัวคีย์บอร์ดก็ตัวนี้จะเป็น Record Alice นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใช้ Layout Alice ก็น่าสนใจมาก อันนี้จะเป็นรุ่นสีน้ำตาลที่มี accent สีทองนะครับ ผมว่าเข้ากันดี และสวิตช์เนี่ยก็จะเป็น Owlabs London Fog ครับ จะเป็นสวิตช์ linear ที่น้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตัวอื่นมาแจมด้วยนิดหนึ่ง เพราะว่าตัว Owlabs มันแพงนะครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Keycap นะครับ แต่บิวนี้เนี่ยมันเลือก Keycap ยากมากเลยนะครับ เพราะถ้ามาดูดีไซน์ของตัวละครแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Firefly มีหลายสีมาก และถ้าผมจะซื้อ keycap มาหลายๆเซตให้มันครบทุกสีเนี่ย ผมคงไม่เหลือตังค์กินข้าวแล้วนะครับ <laughs> ผมก็เลยต้องมานั่งหาเซต keycap ที่มันมีสีที่ต้องการในราคาที่น้อยที่สุดนะครับ และหลังจากนั่งหาทุกคืนนะครับมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ ผมก็เจอเซต gradient อันนี้นะครับ ผมว่าเซตนี้เป็นเซตที่เข้ากันกับสีหลักของ Firefly มากเลยนะครับ และผมตัดสินใจว่าจะใช้เซตเนี้ยเป็นหลักในการดีไซน์จุดต่อๆไปของคีย์บอร์ดนี้ครับ และทีนี้ผมก็ได้ถ่ายรูปคีย์บอร์ดมาเป็นคีย์บอร์ดเปล่าๆเฉยๆ และผมก็เอามาระบายสีครับ ให้มาลองดูว่า เอ๊ะคีย์บอร์ดถ้าเกิดซื้อ keycap อันนี้มาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ แล้วก็หลังจากหลายดีไซน์มากเลยนะครับ ที่ผมมาทดลองทำใน Photoshop ผมก็ได้ดีไซน์ที่ผมชอบมาอันหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นเซต keycap gradient ทั้งอัน และตรงด้านซ้ายที่เป็นคีย์เสริมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไล่สีระดับเป็นส้มไปถึงเหลืองอ่อนนะครับ ตรงนี้ผมได้สีมาจากผ้าพันคอของ Firefly กับสีของไฟนะครับ มันเข้าธีมมันดี และผมก็จะใช้การตัดเทปสีเหลืองมาแปะเป็นวงกลมจุดๆเล็กๆ ตรงด้านขวาของ keycap ที่มันดูว่างๆด้วยนะครับ ให้มันเหมือนกับลวดลายของหิ่งห้อย เพื่อมันจะได้แบบเพิ่มระดับความเป็นเอกลักษณ์ของคีย์บอร์ดอันนี้นะครับ สุดท้ายผมก็จะลองตัดเทปมาเป็น accessory ของ Firefly ด้วยนะครับ ทีนี้คีย์บอร์ดอันนี้ก็จะได้เป็นคีย์บอร์ดของ Firefly อย่างแท้จริงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าดีไซน์ของจริงมันจะออกมาเป็นยังไงครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคีย์บอร์ดธีมตัวละครจากเกม Honkai Star Rail นะครับ ครั้งนี้ผมคิดว่ามันออกมาสวยพอใช้ได้นะครับ ส่วนที่ดีไซน์ยากที่สุดเนี่ยของคีย์บอร์ดนี้นะครับ ก็คือผมอยากจะใส่รายละเอียดของตัวละครตัวนี้ไปในคีย์บอร์ดให้มันเยอะ แต่ถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปมันก็จะเหมือนรกใช่ไหมครับ พอรกแล้วมันก็จะไม่สวย ผมก็ต้องใส่ให้พอดีอย่างเช่น ตัว กิ๊บติดผมกับตัวคาดหัวตรงนี้นะครับ ใส่มาให้มันมองเห็นปุ๊บเฮ้ยอันนี้คือ Firefly แน่นอน แต่ มันจะไม่รกเกินไปไม่เกะกะสายตานะครับ ตอนใช้งานจริง และส่วนที่ไม่ใช่ดีไซน์นะครับ เช่นส่วนเสียงนี่ก็แบบ โอ้โห ผมดีใจมากเลยที่ผมยอม ซื้อสวิตช์ที่ราคาแพงขึ้น แต่ผมได้เสียงที่แบบ โอ้ เสียงดีมาก แล้วก็สัมผัสดีมากเช่นกันครับ เป็นสวิตช์ linear ที่ ผมชอบที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลย แต่ผมว่าตัวนี้มันจะหนักไปหน่อยสำหรับการเล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคงไม่ได้เอามาใช้เล่นเกม คงเอามาแค่พิมพ์งานอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคีย์บอร์ดของผมตัวนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการดีไซน์หรือการประกอบหรือการเลือก ชิ้นส่วนคีย์บอร์ดของผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ตามธรรมเนียมของ YouTube <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมประกอบคีย์บอร์ดอันนี้เสร็จแล้ว ผมจะต้องมีดวงกาชาดีขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเนี่ยผมไปกด Firefly อี หนึ่ง ตอนนี้เลย ก็จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้า ยังกลับมาทำคลิปต่อ เพราะว่าครั้งที่แล้วหายไปนานมากเลย <laughs> แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย